แต่รัฐบาลชุดนี้ดูเหมือนว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่แทบจะหายไปจากพื้นที่ข่าวเลยนะ อาจารย์ยังเชื่อมั่นคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไหม
ถ้าส่วนตัวเชื่อมั่นค่ะ
ครับ
เชื่อมั่นมากเพราะว่าเห็นว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงเนี่ยคนของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเศรษฐกิจพอเพียงในตัวเอง
อืม
ความหมายก็คือ
อ่า
เขาจะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ
อืม
เขาจะเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทั้งดีแล้วก็ทั้งเก่ง เขาจะไม่รู้สึกว่าการที่ต้องใช้ชีวิตหรูหรา ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้คนจับจ่ายใช้สอยมากเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรทำ
อืม
แต่การใช้จ่ายของรัฐบาลประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในยุโรป จะเป็นการใช้จ่ายของรัฐบาลที่เป็นไปเพื่อสร้างประโยชน์ในระยะยาวให้กับประเทศนะคะสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นคนเก่งคนดีแล้วก็ใช้งบประมาณทางการศึกษาที่ไม่มีการรั่วไหลสืบเนื่องมาจากการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือ
อืม อืม
วิถีแนวความคิดของชนชาติที่พัฒนาแล้ว ที่เพราะดิฉันมองว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งหรือว่าประเทศไทยมันคือตัวคนคนนั้นเป็นคนเช่นไรนะคะแล้วก็
ใช่ใช่ อืม
คือเป็นคนต้องมีทั้งความรอบรู้ แล้วก็ต้องเป็นคนดีความหมายง่ายๆก็คือทั้งดีทั้งเก่งนั่นคือคนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงที่จะเป็นรากฐานที่เข้มแข็งให้กับแผ่นดินไม่ว่าจะเกิด อะไรขึ้นมาถ้าคนมีคุณภาพแล้วเนี่ยประเทศก็จะไม่ เกิดหายนะค่ะ
อืม